สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวง สิบ เรือนทั้ง เจ็ด วันปักหลังของเดือนกรกฎาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์นั่นก็คือไพ่ห้าไม้เท้า ตอนนี้อาจจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างถาโถมเข้ามาหาชาววันศุกร์สักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน งานอาจจะยุ่งอาจจะเหนื่อย จนสร้างความหงุดหงิด จนเขาเรียกว่าอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากวุ่นวายกับใคร เพราะก็เหนื่อยกับงานแล้ว วุ่นวายหน้าที่การงานเยอะพอแล้ว แล้วให้ระวังใจตัวเองไว้ด้วยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่ไพ่ห้าไม้เท้ามันกุมเกณฑ์ชะตาเนี่ย นอกจากจะบอกว่าหน้าที่การงานหนักเหนื่อยนะ มีอะไรหลายๆอย่างถาโถมเข้ามาใส่เรามากมายเยอะ เยอะเรื่องเยอะสิ่ง ทั้งส่วนตัวทั้งเรื่องงาน มันจะพาให้เราอารมณ์ร้อนหงุดหงิดได้ง่าย ถึงขั้นอาจจะได้ทะเลาะวิวาทกับใครบางคน ขอให้ใจเย็นๆร่มๆสักนิดนึงในช่วงนี้นะคะ อยากมีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ ช่วงนี้ห้าไม้เท้ามาสถิตกับตัวนี่ไม่อยากวุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับใครมากมายนัก สุขภาพก็ให้ระวังเรื่องพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออันเกิดจากใช้ร่างกายมากเกินไปหรือนั่งผิดท่า เส้นพลิก ปวดบ่าปวดไหล่อะไรก็ว่ากันไปนะ อีกกรณีหนึ่งก็คือไอ้ความที่งานมันเครียดเยอะน่ะ มีอะไรเข้ามาหาเรามากมายหลายสิ่ง ก็ให้ระวังไอ้ความเครียดสะสมจนปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายอัน เขาเรียกว่าไข้หัวลมอะไรแบบนี้ก็ได้นะโบราณมาสักนิดนึง มาดูเรื่องดีๆกันบ้าง มาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินขึ้นดันบาลานซ์ สภาพคล่องทางการเงิน ถ้าหากจัดอยู่ A ให้เป็นเกรดนะ A B C อย่างเงี้ย ก็ขอให้อยู่ที่เกรด B ก็แล้วกัน เกรด B บวกๆ และบางท่านอาจจะมีโชคฟุกๆ ได้เงินตกเบิก บางก้อนมาก็ได้ ท่านใดที่ไม่ได้เงินตกเบิกก็อาจจะมีโชคฟุกๆเข้ามานะคะ เพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ย ขึ้นหนึ่งเหรียญ นี่ตำแหน่งนี้ขึ้นหนึ่งเหรียญมีเขาเรียกว่าอาจจะมีโชค ฟุกๆเข้ามา เสี่ยงกับใครดี ไปดูเลขไปเสี่ยงกับคนอายุน้อยๆนะคะ ให้เด็กหยิบให้หรือว่าซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าเรา ไปดูเลขบ้านเลขรถซิมีเลขเจ็ดเลขหกอะไรพวกนี้ไหม อ่าไหว้พระสวดมนต์ดีอยู่แล้วในสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าหากมันว้าวุ่นจิตใจมากๆ สวดมนต์ไหว้พระค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่รอบข้างรอบตัวเราที่คุ้มเกรด คุ้มเกตคุ้มเกล้าเราอยู่ก็พร้อมที่จะปกปักรักษาแล้วอวยชัยให้พรนะคะ มาดูตำแหน่งสหัชชะ ดิวงานประสานงาน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ ตอนนี้อาจจะต้องตามจิกตามหาลูกค้าเก่าๆนะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้หยิ่งมากไม่ได้ อาจจะต้องเข้าไปในฐานลูกค้าเดิม ไปเช็คลูกค้าสักนิดนึง อาจจะได้เงินได้รายได้ ช่องทางของการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ จากกลุ่มลูกค้าเก่า ช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยหน่อยนะ ทั้งคนที่ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ ทั้งคนที่ปล่อยคอนเทนต์ และคนที่ขายของออนไลน์ ยอดมันอาจจะไม่เปี้ยงไม่ปัง มันจำเป็นต้อง เขาเรียกว่าลดแลกแจกแถมอะค่ะ ต้องมีลูกเล่นเกี่ยวกับเรื่องการค้าให้มาก ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยวิ่งง้อคนน่ะ มันจะตอบอะไรได้แล้วนอกจาก วิ่งหาฐานลูกค้าเก่า แล้วก็ หาแรงจูงใจให้เขามาจับจ่ายใช้สอยแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะคะ ต้องใช้ลูกนี้ลูกตื้อค่ะ สำหรับท่านใดที่ มีเพื่อนมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในตำแหน่งนี้แทนญาติ เร็วๆนี้ ถ้าเขาไม่ยืมเงินเราเราก็อาจจะยืมเงินเขาก็ได้นะ เพราะไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการหยิบยืมเงิน ถ้าเขาไม่ยืมเราเราอาจจะยืมเขาหรือไม่เช่นนั้นก็ระวังว่าคนที่อยู่รอบข้างรอบตัว มีภาระหนี้สินใดๆอาจจะถูกทวงถามเรื่องภาระหนี้สินนะคะ หรือไม่เช่นนั้นคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเราญาติพี่น้องเพื่อนฝูงญาติเอ่อเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ข้างบ้านอาจจะทำข้าวของเสียหายสูญหายถูกขโมยเข้าบ้านอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้ มาดูคนทำงานประจำ หน้าที่การงานก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ งานถึงไม่หวือหวาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ใดๆเข้ามาเพิ่มเติมให้ทำได้รับการมอบหมาย และที่สำคัญนายจ้าง ผู้หลักผู้ใหญ่บอสเจ้านายก็จะให้ความเป็นธรรมกับเราอาจจะมี เอ่อเงินติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆจะเป็นสินจ้างรางวัลอะไรก็ตามเป็นโบนัส หรือว่าค่าคอมอะไรก็ตามอาจจะได้เงินส่วนนั้นตกเข้ามานะคะ ผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเพื่อนร่วมงานพร้อมจะให้ความช่วยเหลือค่ะและพร้อมที่จะยืมเงินเราด้วย มาดูสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน อ่านรวมไปถึงลูกหลานบริวารว่านเครือนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างลูกน้องหรือลูกตัวเอง ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรน่าห่วงจะห่วงอย่างเดียวก็คือไอ้โรคใช้เงินเปลือง อ่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ชายอาจจะช้อปปิ้งเยอะอาจจะมีเหตุจำเป็น จะต้องใช้เงินอาจจะ ขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับเรามาก็ได้นะคะ มาดูตำแหน่งความรักบ้าง สำหรับท่านใดที่มีคู่รักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน เรื่องความรักตอนนี้เหมือน มีปัญหาคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ทะเลาะกันบ่อย ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มของคู่รักคู่ครองของตนก็เป็นได้ อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจาก การไม่ปล่อยวางของใครบางคน ที่ใช้คำว่าของใครบางคนอาจจะเป็นของเจ้าชะตา หรืออาจจะเป็นของคู่รักก็ได้ที่เอาอดีต เก่าๆฟื้นฝอยหาตะเข็บมาแล้วเอาเรื่องเก่ามาชวนทะเลาะ พอทะเลาะกันคู่รักทะเลาะกันทีนึงก็ออกนอกบ้านไปทีนึงหายแซบหายสอยกว่าจะกลับมาก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันถอยห่างไปเรื่อยๆมีปัญหากันไปเรื่อยๆ ถามว่า จะเลิกกันได้หรือเปล่าถึงขั้นจะเลิกกันไหมไม่หรอกค่ะ เบาๆหน่อยมันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันที่กระทบกันในแต่ละวันน่ะมันมีปัญหากันอยู่ส่วนคนที่มีดราม่ามีเรื่องมือที่สาม เราจะจำเป็นต้องอยู่ในภาวะของชิงรักหักสวาทจะต้องมีการแบ่งสรรความรักให้ใครต่อใครต้องใช้แปรงสีฟันร่วมกันกับใครอยู่ในช่วงนี้ มันยังคาราคาซังอยู่นะคะ ใครที่เคยเจ้าชู้ก็ยังทำตัวเหมือนเดิมอะล่องลอยไปเรื่อยๆ เอะอะเอะอะออกนอกบ้านหายหน้าหายตาไปอะไรแบบนี้ ถ้าปล่อยให้ทุกอย่างคาราคาซังแล้วไม่เคลียร์นะคะไม่พูดไม่คุยกัน ปักหน้าไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นลูกผีลูกคนนะเพราะว่าถ้าตำแหน่งคู่รักคู่ครองเนี่ย ขึ้นอัศวินถือไม้เท้า เตรียมขี่ม้าควบกระลุบกุบกับออกจากชีวิต เราแล้วนะเหมือนการเตรียมพร้อมแล้ว ส่วนท่านใดที่ไม่มีดราม่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแต่ทะเลาะกันเอง เต็มที่เขาก็ออกนอกบ้านนะคะคุณบ่นมากๆคุณ จุกจิกจุ๋งจิ๋งกับเขามากๆเขาก็ออกไปหลบหน้าซะไม่อยากปะทะ แต่จะให้เลิกกันในวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมยังไงก็ไม่ได้เลิกหรอก นอกจากมีมือที่สามเท่านั้นเอง ซึ่งก็ยังไม่ได้เลิกอยู่ดี ก็ต้องไปรอดูปักหน้านะส่วนคนโสดถามว่ามีความรักใหม่เข้ามาหรือไม่มีเข้ามาค่ะอาจจะมีเข้ามาหลายคนจนคน คุณเลือกใครไม่ได้ อยากเก็บไว้ทั้งหมดเลย และเพราะความที่มันมีเข้ามามากแล้วเราก็สับสนเลือกใครไม่ได้ บางทีเราอาจจะไม่เอาใครเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าหาก เจ้าชะตาเนี่ยมีห้าไม้เท้ามากุมเกณฑ์ชะตาเขาเรียกว่าช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากวุ่นวายกับใครโลกมันวุ่นวายเหลือเกินฉันไม่อยากวุ่นวายฉันขออยู่เงียบๆแต่ถ้าคุณคิดจะมองใครเอาไว้เคียงใจคู่กายพิจารณาดีๆค่ะ งานนี้ของดีก็มีของดีคือหนึ่งเหรียญความรักที่ดีมีเข้ามาแต่คุณต้องออกไปหยิบนะ และตำแหน่งที่เข้ามาเนี่ย เกรงว่าไอ้ความที่มองผิดมองพลาดจะได้คนที่เป็นคาสโนวาเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่อาจจะ เป็นความรักแดนไกลก็ได้พิจารณาดีๆค่ะสำหรับคนโสดก็ถือว่าอ่านให้ครบทั้งหมดแล้วนะอ๋อมาดูเรื่อง อุบัติเหตุสักนิดนึง ด้านสุขภาพบอกไปแล้วนะคะ แต่อุบัติเหตุเนี่ยไม่เห็น ถ้าจะมีเกิดจากตนเอง ใจร้อน เดินไม่ระวัง แล้วล้มเรื่องทางต่างระดับ แต่ไม่เห็นว่ายานพาหนะไปปะทะไปชนเปี้ยงป้างไม่เห็นใน ปักนี้นะคะ ก็ถือว่าอ่านครบทั้งสิบเดือนแล้ว ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง เมื่อจองคิวเสร็จแล้วเนี่ย จองคิวหมายถึง กำหนดระยะเวลา ดูวันไหนเวลาเท่าไหร่ จะดู สามสิบ นาที หกสิบ นาที เสร็จแล้วค่อยขอเลขที่บัญชีนะคะ อย่าทะลุกลางป้องมาขอเลขที่บัญชีก่อนเลย เงินสำคัญค่ะ ทุกวันนี้ที่เราเดือดร้อนกันทุกวันนี้วิ่งกันตากรอกตากลับก็เพราะเรื่องเงินทั้งนั้นแหละค่ะ แต่เงินมันไม่ได้สำคัญเท่ากับ ความรู้สึกนะคะ ฝากไปถึง เอฟ ซี ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha สี่สองแปดเก้า ให้หมอนินด้วยนะคะ แล้วถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์ กดแชร์ให้หมอด้วยค่ะ แชร์ไปถึงคนที่เขากำลังสับสนวุ่นวาย หาทางออกของชีวิตไม่เจอ ให้เขาได้รู้ว่าเรื่องราวดีๆในชีวิตมันยังมีอยู่ อย่าสิ้นหวัง เพราะตอนนี้แค่เราเจอโควิด เราก็แย่กันอยู่แล้ว อะไรที่แชร์ไปให้ เพื่อน ร่วมโลกเขาได้มีกำลังใจสู้ แชร์ไปถึงเขานะคะ เขาจะได้รู้ว่าชีวิตเขาก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่ตั้งเยอะ อย่าเพิ่งท้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ